ยำมะม่วงง่ายๆ ฉบับโยโกะป้ายา นี่นะคะก็จะเป็นมะม่วงที่เราหั่นไว้แล้วเนาะ แนะนำให้ซื้อมะม่วงเป็นแบบมะม่วงแรดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นชิ้นนะคะ อันนี้คือเราเตรียมไว้หมดแล้ว ส่วนนี้ก็เอาหอมมาหั่นซอยๆไว้นะคะ ที่เราใช้มะนาวเพิ่มเพราะว่าเราเป็นคนกินเปรี้ยวค่ะ อันนี้เป็นผงนัวนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกป่นค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อันนี้มันค่อนข้างเยอะเนาะ เราก็เลยใส่เยอะนิดนึง ตามด้วยพริกป่นจ้า แต่เราเป็นคนกินเผ็ดมาก เราก็ใส่เพิ่มไปอีกนะคะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปค่ะ ที่เราหั่นไว้เนาะ ใส่หอมลงไป โอเค แล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนครึ่ง แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวน้ำ เอ่อ ในตัวของเครื่องที่เราใส่ไปมันก็จะออกมานะ แล้วก็ชิมรสชาติได้เลยโอเค แล้วว่าโอเค แล้วเราใส่มะม่วงลงไปได้เลยค่ะทุกคน กลิ่นแบบพริกขั่วนี่ก็คือหอมมากนะคะ ร้านนี้ มะม่วงก็คือเป็นมะม่วงแรดนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นเนาะ ตัวนี้จะเปรี้ยวมากนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่เปรี้ยวเราสามารถเติม ถ้ามันนิ่มอ่ะ มันจะไม่ค่อยเปรี้ยว เราสามารถเติมมะนาวเข้าไปได้นะคะ สำหรับใครที่แบบว่าชอบเปรี้ยวมากๆ นี่ก็คือแบบเอาแบบง่ายๆนะคะ เครื่องไม่ได้เยอะ แต่ว่าคือแบบเอาความอร่อย เป็นหลักเลย เรากินได้ก็คือโอเคแล้วอะโอเค เดี๋ยวชิมกันนะคะทุกคน อืม โอเค เหมือนค่ะ เหมือนขาดน้ำตาลไปอีกนิดนึง ตัวมะม่วงไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแค่บางลูกผสมกัน เราเติมมะนาวเข้าไปเลยค่ะ คนบางคนอาจจะอุ๊ยมะม่วงก็เปรี้ยวอยู่แล้วนะ เติมมะนาว แบบคนที่เขาชอบเปรี้ยวมากๆค่ะ ก็คือมันจะช่วยได้เยอะ ใช่ นี้เดี๋ยวเราต้องเติม เติมน้ำปลาอีกนิดนึง ใส่ผงนัวไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คือให้กลิ่นมันหอม ตอนนี้เราต้องบี้หอมให้มันแบบออกรสชาติหน่อย แค่นี้จริงๆอร่อยแล้ว ไม่ต้องแบบมีเครื่องเยอะเลย หั่นมะม่วงแค่นี้ก็คืออร่อยแล้วค่ะ อืม ไม่ต้องเติมน้ำตาลก็คือได้แล้วนะ โอเค